สวัสดีครับยังอยู่กับสามเสือกันอีกหนึ่งคลิปครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ นี่ครับมาเจอกันกันอีกหนึ่งคลิปครับ อยู่กับเจ้า 310 GC Next Gen KOBELCO Maxi Super SK 200 แล้วก็ 30 D2 ครับ ช่วยกันทอยเลนครับ จานตอง จานพล หนุ่มบิว <laughs> หนุ่มบิวก็ตักใส่น้ำครับ จานพลกับจานตองก็ ทอยเลนขึ้นครับ 30 GC Next Gen ก็ตั้งรับด้วยเจ้า ฟูโซ่ ทะเบียน527รุ่นสายฟ้าครับ หนุ่มกิ้ว เป็น โชเฟอร์ <laughs> โชเฟอร์ คนขับครับ เจ้าสายฟ้า นี่ สามเสือสองค่าย สรุปว่าไม่มีปลาไหลสักตัวครับสาลูกนี้ ครับเจ้า Next Gen หล่อๆเลยครับ แต่ บั้นท้ายมีตำหนินิดหน่อยครับ มีบาดแผลนิดหน่อย เนื่องด้วย ประสบอุบัติเหตุ เบียดกันกับรถน้ำครับ เฮ้ยหนุ่มกิ้วขึ้นบอครับ เกียร์อีตัน ขึ้นสบายสบาย เทก็ไม่ไกลครับ เทนู่นตรงนี้ข้างกำแพง หลังเกรดเดอร์ก็ จะเดินไปรถเกรดครับ รถเกรดก็อยู่ตรงนี้ <laughs> จันตองสวิงจะสวิงมาทางนี้ครับ เห็นหลังเกรดเดอร์ยืนอยู่เลย สวิงไปทางนู้นคืน เกะกะเขา <laughs> ไปก่อน เดินไปรถเกรดก่อนครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ